สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อนับเวลาแล้วเนี่ยนะครับเราพ้นจากรอมฎอนมานะครับเป็นเวลา2สัปดาห์แล้วแต่ถึงอย่างไรก็ตามอยากจะให้กำลังใจกับพี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับว่าเรายังมีเวลานะครับในเดือนชาวาลที่จะถือศีลอดกันอีก6วันนั่นเองซึ่งเป็นการสนับสนุนอย่างมากนะครับในเรื่องนี้ ในเรื่องของการทำความดีครับไม่ว่าจะเป็นความดีเล็กหรือความดีน้อยความดีใหญ่เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องส่งเสริมกันทั้งนั้นครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العظيم.
วิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ อาจจะมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปในเรื่องของการประกอบอาชีพ แต่ในเรื่องของหลักการอิสลามแล้วจะต้องปฏิบัติแบบเดียวกันหมดนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพื้นที่จังหวัดพังงา เพื่อที่จะไปดูวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมที่นั่น ในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
สวัสดีครับผม นายก้อเดชช่อแตง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านหินร่มตำบลกองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับ สำหรับ ชุมชนบ้านหินร่มครับ สมัยก่อนที่ ยังไม่เป็นบ้านหินร่ม ประมาณ 30-40 ปีที่ผ่านมาชื่อเดิมของบ้านหินร่ม จะเป็นชื่อบ้านเสม็ดนางชีแต่ก็หลังจากนั้นประมาณสัก 30-40 ปีแล้วก็เลย เปลี่ยนมาเป็นบ้านหินร่มครับคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ ทำอาชีพประมง 90% ครับแล้วก็หลัง 10% ก็ทำสวน ทำเกษตรและก็ที่ลงทะเล 90% ลงทะเลและตอนนี้พอเริ่มมี เปิดการท่องเที่ยวขึ้นมาในหมู่บ้านแล้วก็ชาวประมงมันเยอะ 90% ที่ทำประมงแล้วก็พอมีท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็ ชาวบ้านก็ได้แยกย้าย ไปบริการแขก นักท่องเที่ยวเข้ามา ในหมู่บ้าน ที่มีอยู่ปัจจุบันครับ ประชากรทั้งหมดในหมู่บ้านก็ ประมาณพันกว่าคนครับ ชายก็ประมาณ500หญิงก็510กว่าคนแล้วก็ หมู่บ้านหินร่มทั้งหมดมีบ้าน ทั้งหมด330กว่าหลังคาเรือนครับจุดเด่นของหมู่บ้านหินร่มตอนนี้ก็ที่ ดังระดับโลกขึ้นมาได้ก็มันเป็นเสม็ดนางชี ที่มาเที่ยวเสม็ดนางชีเพราะว่า มันเป็นวิว ระดับ สุดยอดของ ประเทศอยู่ตอนนี้มันเป็นระดับโลกแล้วของเสม็ดนางชีและก็อีกอย่างหนึ่งก็มันมีท่าเรือบ้านหินร่ม เมื่อก่อนสมัยก่อนประมาณสัก30 ปีที่ผ่านมา ที่ท่าเรือบ้านหินร่มที่มีการบริการนักท่องเที่ยว มัน จะเป็น หลุมถ่านเป็นเตาถ่านเก่าสมัยก่อนมันจะมีสัมปทานทำถ่านเผาถ่านหลังจากหมดสัมปทานแล้วก็ ชาวบ้านก็ได้ระดมทุนเอา เก็บเงินแล้วก็เอาแมคโครมาขุด พอเป็นทางพอได้เดินแต่ว่า สำหรับ รถยนต์รถกระบะรถจักรยานยังมาไม่ได้เริ่มพัฒนามาเรื่อยมาเรื่อยมาจนปัจจุบันมันก็ได้เป็น ถนน ลูกรังแล้วก็ได้ถมมาเรื่อยๆจนปัจจุบันแล้วก็มีรถนักท่องเที่ยวเข้ามาได้แต่มันจะมีปัญหาพอช่วงน้ำใหญ่ ที่น้ำเยอะๆมันจะ น้ำมันจะขึ้นท่วมถนนแล้วก็รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้เนี่ยที่มันติดปัญหาแต่ว่าเรื่องแขกนักท่องเที่ยว ไม่ว่าฤดูไหนซีซั่นไหนนักท่องเที่ยวเฉพาะท่าเรือหินร่มกับเสม็ดนางชีมันจะไม่ขาดเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอ ร้านอาหารเริ่มเปิดให้บริการกับแขกนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ ออกไปเที่ยวทะเลดูเกาะ ดูถ้ำแล้วก็กลับมาแล้วก็นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ จะมีอาหารร้านอาหารของชุมชนอยู่แล้วก็อาหารที่ของชุมชนนั้นก็มันเป็น ทรัพยากรที่หาได้จากทะเลไม่ว่ากุ้งหอยปูปลา นี่จากทะเลที่อยู่ข้างหลังผมที่เห็นอยู่ถ้าแขกมา จะทานปูแล้วก็มาเอาได้เลยเพราะมันเป็นปูสดๆแล้วก็มีการเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาอยู่ในนี้ในที่ทำการของกลุ่มเพราะว่ามันทางร้านมันจะเน้นเป็นอาหารสดจากทะเลจริงๆเนี่ยที่จุดเด่นของ ชุมชนบ้านหินร่มมันเป็น ชุมชนมุสลิม 99.99% เลย ที่มี ไทยพุทธอยู่แค่หลังเดียวสองหลังนอกจากนั้นก็เป็น300กว่าหลังคาเรือนเป็นมุสลิมทั้งหมดเลยครับ ในหมู่บ้านก็มันของผมก็สำหรับของผมจัดตั้งกลุ่ม โครงการประมงพื้นบ้านสัตว์น้ำอินทรีย์แล้วก็มีการรวมกลุ่มโดยเฉพาะสมาชิกที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มมันจะต้องมาเป็นสมาชิกก่อนแล้วก็ไม่มี หนี้กับ พ่อค้าคนกลางตอนนี้ กลุ่มของผม ก็มีสมาชิกทั้งหมดก็ประมาณ50 กว่าลำ กว่าครัวเรือนที่มาเป็นสมาชิกกลุ่ม หลังจากนั้นพอสมาชิกออกทะเลหากุ้งมาได้แล้วก็มาขายให้กับที่กลุ่มและที่กลุ่มก็ แยกไซส์1 2 3 4แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ส่งขึ้นไปทางกรุงเทพมีพ่อค้ามารับไปบ้างแล้วก็ของผม มันจะมีใบรับรองมกท.มาตรฐานเกษตรอินทรีย์แห่งแรกของประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เพราะว่าขั้นตอนการที่ชาวประมงไปจับแล้วก็มาถึงแพแล้วก็ ไปถึงผู้บริโภค ทุกขั้นตอนจะปลอดสารพิษทั้งหมด ก็เลยมีใบรับรองมกท.แห่งแรกของประเทศไทยที่มกท.บอกว่าผมไม่เคยรับรองที่ไหนมาก่อนนอกจากหมู่บ้านหินร่มที่ได้รับมกท.เป็นแห่งแรกของประเทศไทยและตอนนี้กุ้งที่สั่งขึ้นไปกรุงเทพมันจะเป็นของ ส่วนมากมันจะเป็นของโรงแรมระดับ5ดาวแล้วก็ โรงพยาบาลโรงเรียนใหญ่ๆเพราะว่าถ้าไม่มีใบรับรองนั้นของโรงแรมมันเขาจะไม่รับเลยก็ต้องทำให้มันเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ถึงจะส่งขึ้นไปได้กลุ่มของผมก็ได้ดำเนินการมาก็ประมาณสัก10 ปี10 กว่าปีได้แล้ว แล้วก็ พอครบ6 เดือนพอขายไปมีกำไร และเข้ากลุ่ม พอ6 เดือนก็มีการปันผลให้คืนให้กับสมาชิกกลุ่ม6 เดือนก็กำไร ประมาณสัก 3-4 แสนก็ประมาณปีก็ 4-5 แสนว่าปีนึงก็ประมาณ 6-7 แสนเกือบล้านแต่ละปีก็หลังจากนั้นพอ6 เดือนปุ๊บมันแล้วก็ปันผลให้กับสมาชิก กลุ่มหมดหลังจากที่ปันผลให้กับสมาชิก ครบ6 เดือนแล้ว และทำให้ชาวประมง กับพี่น้องชาวบ้านหินร่มที่มาเป็นสมาชิกนั้นทำให้มีรายได้ที่ว่าเมื่อก่อนทำกับเถ้าแก่มันจะ ติดหนี้กับเถ้าแก่ไม่หลุดแต่พอมี การปันผล ทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นชาวบ้านนั้นไม่ส่วนมากจะไม่ค่อยออกจากหมู่บ้านเพราะว่ารายได้อยู่ในหมู่บ้านมีรายได้อยู่พอเลี้ยง อาชีพได้อยู่ครับสุดท้ายนี้ผมก็ ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่า ทุกประเทศที่ว่าได้รับชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ขอฝาก กับนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวมุสลิมร้านอาหารของชุมชนนั้น เป็นของมุสลิม 100% อาหารคนที่ปรุงคนที่ทำทุกอย่างเป็นมุสลิมคนในหมู่บ้านที่มาปรุงอยู่หมู่บ้านหินร่มมันเป็นหมู่บ้านที่ตอนนี้ มันเป็น ระดับโลกไปแล้วก็เชิญชวนให้ นักท่องเที่ยวไม่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศเข้ามา เที่ยวชม ไม่ว่าเสม็ดนางชีแล้วก็ท่าเรือแล้วก็ไปล่องเรือ ไปล่องเรือเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆโดย ปลอดภัยแต่ละปีไม่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวผมก็ รับประกันในตรงนี้ไว้ส่วนนี้ไว้ได้เลยครับผม
ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล 10 นะครับท่านผู้ชมครับในแต่ละศาสนานั้นนะครับย่อมมีผู้สอนศาสนาแต่ในอิสลามนั้นไม่มีนักบวชนะครับแต่เป็นผู้ที่มีความรู้และเป็นผู้ที่ สอนศาสนาให้กับบุคคลทั่วไปวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับนักวิชาการนะครับซึ่งนอกจากท่านสอนในเรื่องของศาสนาแล้วท่านก็ยังมิติมุมมองนะฮะในเรื่องของการทำมาหากินที่น่าสนใจตอนนี้นะฮะท่านอยู่กับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์อับดุลการีมมินมานครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการท่านอาจารย์ครับก่อนที่อาจารย์จะมาอยู่ในแวดวงนะของนักวิชาการ
ครับ
ศาสนาเนี่ย เมื่อก่อนในอดีตตอนเล็กๆเนี่ยอาจารย์มีความตั้งใจยังไงบ้างครับ
ก็ในครั้งที่มีโอกาสได้ร่ำเรียนนะฮะ
ครับ
ก็เรียนสามัญด้วยแหละฮะแล้วก็เรียนศาสนาก็คือภาคฟัรดูอีน
อืม ครับ
ที่สถาบันลิวาอุสลามนะฮะ
อืมครับผม
แล้วก็ได้ไปมีโอกาสต่อยอดที่ไปศึกษาที่โรงเรียนมิฟตาฮุลอุลูมบิดินียะห์บ้านดอน
อืม
นะครับซึ่งความตั้งใจของผมเนี่ยตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าย่อเนี่ยเป็นคนที่อยากจะให้ได้เรียนไปให้สุด
ครับ
ที่จริงแล้วเรื่องเรียนศาสนานี่ไม่มีคำว่าสุดดินกบหน้าก็ยังไม่สุดยังไม่จบแต่ว่าเป็นไปตามหลักสูตรนะที่ได้ปฏิบัติได้เรียนกันก็คือจากระดับฟัรดูอีนไปเป็นระดับยะดาดีซานาวีและไปถึงกุลียะห์
อืม ครับ อืม
นะก็ตั้งใจว่าจะต้องไปเยือนดินแดน
ครับ
นะฮะในต่างแดนให้ได้อินชาอัลลอฮ์ก็ขอดุอาแบบนี้มาตลอด
อืมครับผม ขอดูอ๋อแสดงว่าอาจารย์เนี่ยมีความคิดตั้งแต่เล็กๆแล้วล่ะนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าอยากจะเรียนไปในแนวสายนี้
ครับ
ทั้งที่ตอนแรกก็เรียนสายสามัญควบคู่กันมานะครับแล้วก็ด้วยแรงผลักดันของอายอที่บ้านด้วยนะคือคุณพ่อนั่นเอง
ควบคู่กันมาครับ ใช่ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมทราบข่าวมาว่าอาจารย์เนี่ย พอจบจากเมืองไทยแล้วไปเรียนศาสนาต่อที่ประเทศจอร์แดน
ครับ
ทำไมถึงเลือกที่นี่ฮะ
ก่อนอื่นต้องขอเล่าตรงนี้นิดนึงว่าก่อนที่ผมจะเลือกไปจอร์แดนเนี่ย
ได้ครับ ครับ
ผม ได้เดินทางจากมิฟตาห์บ้านดอนนะไปต่อที่ซีเรีย
อ๋อไปซีเรียก่อนฮะ
ผมไปซีเรียมาแล้วร่วม3 ปี
อ๋อเหรอครับ
แต่เนื่องจากว่าพี่น้องคงจำได้เหตุการณ์ของดาอิชนะ
อืม อืม
ที่ระอุขึ้นในชามในซีเรียเนี่ย
อืมครับ
จึงทำให้เกิดความวุ่นวายในประเทศซีเรีย
ครับ
ก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย นะครับพอกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนานพอสมควรร่วม3
อืม
ปีถึง4 ปี
อืม
มีความหวังว่ายังไงก็คงจะได้กลับไปเรียนต่อเพราะว่าเรียนไปแล้วร่วม3
ครับ
ปี
อ๋อฮะ
นะแปลว่ามันไปตามระดับของมันแล้ว
ฮะฮะ
ก็หวังว่าคงจะได้กลับไปเรียนต่อขอดุอาต่ออัลลอฮ์แต่แล้วก็ยังไม่สงบเสียที
อืม ครับ อืม
ก็เลยคิดตัดสินใจว่า ก็คงต้องเลือกไปจอร์แดน
อ๋อฮะ
เพราะว่าในอุดมคติผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าประเทศอื่นไม่ดีไม่ได้หมายความว่าอัซฮัรไม่ดีนะ
อืม อืม
อัซฮัรหรือว่าไคโรเนี่ยเป็นทิศของผู้รู้ทิศของแหล่งความรู้
อืม
นะใครก็อยากไปที่นั่น
ครับ
แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมีความรักความชอบในแผ่นดินชาม
อืม
ซึ่งแผ่นดินชามเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าประกอบไปด้วย4ประเทศอันได้แก่จอร์แดนซีเรียแล้วก็เลบานอนแล้วก็ปาเลสไตน์
อืม อืม
นะซึ่งก็มีความประสงค์อยากจะไปชาม
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนนักศึกษาแล้วก็รุ่นพี่นะฮะที่ได้มีโอกาสไปศึกษามาแล้วบ้าง
ครับ
ที่ประเทศจอร์แดนเลือกที่จะไปจอร์แดนเนี่ยเพราะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจอร์แดนเนี่ยค่อนข้างง่ายกว่า
อ๋อ ใช่ครับ
ในส่วนที่เหลือจะเป็นเลบานอนหรือปาเลสไตน์ยาก
ครับ
ก็เลยเลือกไปที่ประเทศจอร์แดน
อืม
นะครับ
ครับผมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆอาจารย์
ก็เป็น
อยู่ที่ซีเรียแล้วก็มีความตั้งใจว่าเอ๊ะมันน่าจะจบที่นั่นเลย
ครับน่าจะเป็นที่นั่นแหละ
ถูกไหมฮะ อันนี้อาละด้วยการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ ครับ
พอมาอยู่จอร์แดนเนี่ยเราต้องเรียนต่อที่นั่นอีกกี่ปีฮะ
ครับที่แรกก็เข้าใจว่าเขาโคกัน
อาๆฮะ
<laughs> คงจะแบบวุฒิเนี่ยคงจะเชื่อมกัน
ฮะเทียบกันได้อา
เทียบกันแล้วก็ไปต่อ
อาครับแล้วเป็นไง
ต้องเริ่มใหม่
อ๋อเริ่มใหม่เหรอครับโอ้ก็เสียเวลาไปอีกเริ่มหนึ่งนะครับเริ่มต้น
เสียเวลาไปอีกก็อายุเนี่ยน่าจะไปได้แล้วในเกณฑ์ที่เขาจะจบกันแต่ว่า
อืม อ๋อครับ
ก็ไม่เป็นไรฮะไม่มีคำว่าไม่ท้อฮะไม่มีคำว่าแก่เกินเรียน
ไม่ท้อไม่ท้ออืม ครับใช่
ก็คงต้องเริ่มใหม่ในกุลิยะห์ตั้งแต่ปี1ปี2ปี3ปี4 เรื่อยไปเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ได้รับความรู้เพิ่มเติม
ครับ ครับ
นะยิ่งนานก็ยิ่งได้เพิ่มพูน
ครับ
นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์
จนจบกลับมา
ฮัมดุลิลละห์
พอกลับมาแล้วเนี่ย อาจารย์มาแล้วได้เผยแพร่หลักการอิสลามเหมือนอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมฮะเหมือนกับว่าเอ๊ะเราจะมาทำโรงเรียนไหมหรือบางคนกลับมาเนี่ยอยากจะทำโรงเรียน
ครับ
นะฮะหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยอาจารย์มีความคิดยังไงกลับมา
ครับ มีความคิดนะเพราะว่าที่ตั้งใจเรียนมาสิ่งหนึ่งที่อยากกระทำก็คือเราอยากได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ย
ครับ อืม
สู่สังคมมุสลิม
ครับ
นะขอดุอาตลอดว่าโอ้อัลลอฮ์จ๋าขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้ฉันเป็นผู้ที่รับใช้ศาสนาของพระองค์
อืม
นะมีความประสงค์เป็นอย่างยิ่งต่อการที่จะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะที่ร่ำเรียนมานี้สู่สังคมมุสลิม
ครับ
นะก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้นะที่ได้มีโอกาสไปในสถาบันสถานที่ต่างๆหรือมัสยิดต่างๆนะอีกทั้งได้มีโอกาสสอนในระดับชั้นศึกษาผู้ใหญ่
อืมอืม อ๋อครับ
นะก็เอาเรื่องของภาคฟัรดูอินภาคฟัรดูกิฟายะห์ต่างๆนานาที่ได้เรียนมา
ครับ ครับ
ก็มาทำการเผยแผ่มาทำการสอนนะครับแล้วก็มีความคิดต่อการที่จะ เปิดสถาบันนะครับเพราะเดิมทีเนี่ยอายะผมได้ทำสถาบันไว้แล้วเมื่อก่อนนู้นที่ผมยังเด็กอยู่
อ๋อครับผม อืม อ๋อครับ ครับผม
นะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครสานเจตนารมณ์นี้ต่อ
อ๋อ ฮะ
ก็มันถึงช่วงขาดตอนแต่ว่าขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าให้สิ่งที่ตั้งใจอันสูงสุดนี้ได้มีขึ้นในเร็วนี้อินชาอัลลอฮ์
อืม ฮะ ครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเอาละครับอาจารย์นอกจากอาจารย์เป็นนักวิชาการแล้วเนี่ย
ครับ
อาจารย์ยังผันตัวเองนะฮะ
ครับ
พูดเล็กๆว่าพูดง่ายๆว่ามาทำอาชีพค้าขาย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อาจารย์เลือกเนี่ยคือเป็นขายปาท่องโก๋แล้วอาจารย์ก็ไปยืนทอดเอง
ครับ
มุมคนมาเจอนี่มันอาจารย์ทำไมมายืนทอดอ่ะแล้วมันมีความคิดยังไงฮะตรงนี้
ครับ ครับ ครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมตั้งปณิธานว่า
ฮะ
คนเรียนศาสนาหรือเด็กปอนเนาะอย่างเราเนี่ย
เออ ฮะ
ต้องทำได้
อ๋อครับ
คือทุกคนมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวัน
ครับ
ดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์มิได้สอนให้หันหลังให้มัน
อืม
แต่จงจัดการมันเนี่ยให้มันอยู่ในอุ้งมือเราบริหารจัดการมันในเมื่ออัลลอฮ์ให้ความสามารถ
ครับ อ่าฮะ ครับ
เราก็บากบั่นเพียรพยายามที่อัลลอฮ์ได้ให้
อืม
ผมก็คิดว่าการขายปาต้องโกเนี่ยที่ผมเลือกทางนี้เป็นทางพิสูจน์
ครับ ฮะ
ว่าคนเรียนศาสนาเนี่ยทำกินได้
อืมอายไหมอายไหมอายไหมอ่าเนี่ย
นะอุดมการณ์ไม่อาย ผมไม่อายเพราะว่าผมถือว่าเรามาจากครอบครัวที่ค้าขายอยู่แล้ว
ครับ อืมครับ
มะผมก็เป็นคนที่ค้าขายอยู่แล้วส่งผมเรียนกลับมาจากการขายอาหารตามสั่งผัดกะเพรากงแกงกงแกงนี่แหละ
ครับ อ๋อ <chuckles> ครับผมฮะ
จนอัลฮัมดุลิลละห์สำเร็จมาได้นะ
ครับ
ผมก็คิดว่าการค้าขายนี้มันก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์เราและเราก็เป็นเจ้าของงานเอง
อืม
คือเป็นเจ้าของการบริหารจัดการนี้เองโดยการไปซื้อแฟรนไชส์มาก็จริงแต่มันอยู่ในการบริหารจัดการของเราถ้าติดตรงกันกับภารกิจงานศาสนาผมจะหยุ
ครับครับ อืม ครับ อ๋อครับ
ดขายแต่ว่าถ้าไม่ติดคือช่วงยามเช้าหลังละหมาดซุบฮีเราจะอยู่ทำอะไรว่างๆเรามีภรรยามีครอบครัวมีลูกแล้ว
อืม อา ครับ ครับ
ก็เอาริสกีฮาลาลส่วนนี้นะฮะแม้จะน้อยนิดแต่มันเพิ่มพูนได้
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์
มันมาจากน้ำพักน้ำแรงที่อัลลอฮ์ให้
อัลฮัมดุลิลลาห์
เราก็ไปต่อยอดผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่
ครับผม
รู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิในระดับหนึ่งที่บรรดาครูบาอาจารย์สอนเราว่าเราจะต้อง อยู่บนดิน
อืม
นะติดดินเดินอยู่บนดินกินอยู่บนดินอย่างนี้แหละครับมันทำได้ทุกคน
ครับ ครับแล้วตอนนี้ถามจริงๆอะว่าตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์หรือไปบรรยายเขารู้ไหมอาจารย์ขายปาท่องโก๋ด้วย
นะ รู้ครับ
รู้ใช่ไหม
นะผมก็เอาบางทีเนื้อหามันพาไป
อาฮะ
บรรยายเนี่ยเนื้อหาพาไปเช่นพูดเรื่องความอดทนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออๆๆๆอ๋อ
ผมก็ต้องพูดเพราะยิ่งมาเจอกับวิกฤตทางด้านโรคระบาดโควิด -19 ทุกอย่างมันชะงักหมด
อืมอืม อ๋อครับ
การเสาะแสวงริสกีมันอาจจะน้อยลงไปบ้างอะไรบ้างแต่ความหวังที่เรามีต่ออัลลอฮ์ไม่เคยน้อย
อืม ครับผม
ก็ยกตัวอย่าง
อาฮะ
บางคนก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ครับผมฮะก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง
ครับ
ในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่าเราได้ทำด้วยความสุจริต
ครับ ครับ ครับ
บริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจ
นะฮะมันก็สามารถที่จะเดินหน้าไปได้นะอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไว้หน่อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องสภาวะในปัจจุบันนะครับหรือแม้แต่ว่าการที่เราจะทำมาหากินต่อไปในอนาคตฮะเชิญฮะ
ครับ ครับก็อยากจะฝากกับท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพว่า เราอยู่ในดุนยาดุนยาคือโลกที่ไม่จีรัง นะเป็นเส้นทางที่ต้องเดินผ่านเพราะเป้าหมายของเราคืออาคิเราะห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีความโปรดปรานที่ได้ถูกโปรยลงมาให้เรานั้นได้ใช้ประโยชน์จากมัน ดังนั้นเราจึงมีขอบเขตบริโภคมันแต่เพียงพอประมาณ
อืม
ไม่ละโมบโลภมากจนกระทั่งหันให้กับศาสนาของอัลลอฮ์
ครับ
นะเอาดุนยาเป็นทางผ่านเป็นเป้าหมายสู่อาคิเราะห์นะครับ
ครับ ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงวิถีสนทนาวันนี้ผมคิดว่าเราคงได้แง่คิดนะฮะจากท่านอาจารย์อับดุลการีมมินมานเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อับดุลการีมมินมานเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าถ้าหากว่าทุกคนไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้นะครับสิ่งที่เดินหน้าต่อไปนั้นก็คือความสำเร็จไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องส่งเสริมในสังคมนะครับให้มากขึ้นนั่นเองเพราะอะไรก็ตามที่เป็นความดีและความถูกต้องเราควรที่จะต้องส่งเสริมกันให้ลงมือทำนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนเราถ้าหากว่าคิดจะทำสิ่งใดตามใจตัวเองแล้วแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาแล้วเราได้ห้ามจิตใจของเราไม่ให้ปฏิบัติสิ่งนั้นถือว่าเป็นความยำเกรงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงถ้าท่านละทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่อยำเกรงต่ออัลลอฮ์แน่นอนยิ่งพระองค์อัลลอฮ์จะทรงทดแทนสิ่งซึ่งดีมากกว่าให้แก่ท่านบันทึกโดยอามัด